สวัสดีครับ <coughs> พบกับโทมัสอีกครั้งนะ วันนี้ วันนี้ไม่ใช่พระกุนะ วันนี้จะเป็นพระเกจิทางภาคเหนือนะ ดูกันนะ ปิดตายันยุ่งมหาโชค หลวงพ่อเกษมปีหลวงพ่อเกษมเขมโกปีเนี่ยสองห้าหนึ่งแปดนะยังอยู่ในกล่องเลยเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดให้ดูแป๊บเดียวนะปีละห้าสิบปีแล้วนะองค์นี้เนี่ยยังอยู่ในกล่องอยู่ไม่มีตังค์จะไปทำทำตลับมาดูเอานะเพื่อนๆนะ ลักษณะจะเป็นยันยุ่งนะมีความความตอกคดเคมโกมั้งเนี่ยข้างขวาของพระนะข้างซ้ายมือของผมนะคิดว่ามาเคมโกต้องมีหนังสือนะ ถ้าไม่มีหนังสือนี่ว่าเก้เลยเพื่อนๆดูเอาต้องคมชัดอย่างนี้นะหน้าตาแบบนี้ อันนี้เนื้อเงินนะเพื่อนๆนะ ปีสองห้าหนึ่งแปดเป็นพระเครื่องที่มีความสำคัญในวัฒนธรรมไทยนะ ได้มีความเชื่อว่าสามารถช่วยอำนวยใส่ให้ ทุกประการได้นะ องค์นี้ ถือว่าพุทธคุณสูง นี่ ดู ดูก้นเนี่ย มีตอกขดด้วยนะใช่ไหมอยู่เบื้องขวามือ เบื้องขวามือของพระ ตอกขด ของวัด ต้องชัด นะ คมชัดอย่างนี้นะก้นนะ ถ้า ตกก๊อปจะไม่ชัดนะ เขาเลาะ ทำก๊อปใหม่ ตัวหนังสือยันยุ่งนี่ต้อง คมชัด โดยเฉพาะ ในด้านการงานและโชคลาภ พระเครื่องนี้มีพุทธคุณมีมา หลากหลายและเหมาะสมสำหรับผู้ที่ต้องการนะ ความช่วยเหลือในการทำงานและการเสี่ยงโชคลาภ นะองค์นี้ ผม ก็ยังไม่ได้ขึ้นคอนะ ทาง คำทองคำแพงมาก ไม่ไหว มี มี หลากหลาย พระเครื่องจะไปทำหมดทุกองค์นี่ ตายเนี่ย ไม่มีอะไรกินแล้ว คมชัดๆนะเพื่อนๆด้าน ข้างบน ยำ ให้ดู พุทธคุณสูงนะเนี่ย นี่หิ้งพระตลอดเลยเนี่ย เติมพลังตลอด คมชัด สำหรับ ถ้ามีข้อมูลอย่างนี้แล้วถ้าจะเก็บง่ายๆนะเพื่อนๆเห็น ที่ไหนก็ เปรียบเทียบได้ ก่อนซื้อ นะเอาแค่นี้นะเพื่อนๆนะกดไลค์กดแชร์หน่อยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ เจอกันคลิปหน้าครับผม